โครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่ง ไม่ต้องใช้เงินให้หมด สามพัน บาทก็สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสองได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่กระทรวงการคลังเปิดเผยเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสสองก่อนหน้านี้ ว่าจะต้องใช้เงินให้หมด สามพัน บาท ภายในสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าสุดเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมา ในที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากการได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา หรือสบส ครั้งที่ หก โดยมีมติเห็นชอบข้อเสนอ นอกกระทรวงการคลังดังนี้ หนึ่ง โครงการคนละครึ่งระยะที่สอง มีรูปแบบการดำเนินการเช่นเดียวกับระยะแรก ที่ภาครัฐจะเข้าร่วมจ่ายร้อยละห้าสิบ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน โดยมีรายละเอียดเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง การเปิดให้มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์เพิ่มเติมอีก ห้า ล้านคน โดยจะได้รับวงเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่ง จากการไม่ได้ใช้สิทธิ์ในระยะเวลาที่กำหนด สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระยะที่สอง โดยสามารถใช้ ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งจุดสอง เพิ่มวงเงินผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่ง อีกคนละ ห้าร้อย บาท โดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์มาตรการระยะที่หนึ่ง ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สอง โดยการเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สาม เดือน โดยมีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้รายละเอียดการดำเนินการของทั้งสองโครงการข้างต้น จะต้องนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไปในที่ประชุมครั้งหน้า สำหรับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในระยะที่สอง เปิดให้สิทธิ์จำนวน ห้า ล้านสิทธิ์ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าอาจจะมีมากกว่า ห้า ล้านคนเล็กน้อย เนื่องจากนำยอดที่เหลือในระยะที่หนึ่งที่ไม่เต็ม สิบ ล้านคน มา มาร่วมลงทะเบียนใหม่อีกครั้งเช่นกัน สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสที่หนึ่ง สามารถกดปุ่มยืนยันต่อสิทธิ์ได้อัตโนมัติ ผู้เข้าร่วมโครงการในเฟสหนึ่งแล้วต้องการต่อสิทธิ์อัตโนมัติ ทางรัฐบาลจะมีการเพิ่มปุ่มหรือส่งข้อความให้ผู้ลงทะเบียนเฟสหนึ่งยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อในระยะที่สองหรือไม่ อย่างไรก็ตามผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่งเนื่องจากไม่ได้ใช้จ่ายภายใต้โครงการภายในวันที่กำหนดไว้หลังจากที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปแล้ว จะยังสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในระยะที่สองได้ มีกำหนดดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ